สวัสดีครับ FC ดาวเรืองสายทองนะครับโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ อันนี้คือการเตรียมแปลงนะครับ คือการไถพรวนนะครับ 12 ไร่ นะฮะที่ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อาจารย์สังคมสายทองมา ตรวจดูการเตรียมแปลงนะครับ ค่า pH ของดินที่นี่อยู่ที่ 5.8 ถึง 6.5 นะครับ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะครับ ถ้าเราไปดูนะฮะ นั่นนะครับก็ คุณไพฑูรย์นะครับกำลังเก็บหินอยู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณไพฑูรย์ครับ คุณไพฑูรย์ดูแลแปลงที่นี่เนาะ
ครับผม
ลำภูพาร์คใช่ไหม
ลำภูพาร์คครับ
ลำภูพาร์คอยู่อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ครับผม แปลงนี้เป็นแปลงของพี่เนาะของ
ครับผม
คุณเล็ก
ของคุณเล็ก
กับคุณ
ครับผม สุขสันต์
สุขสันต์นะฮะ
ครับผมแล้วก็ของคุณลุงครับผม
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงเคยปลูกแต่ไม้ยืนต้นมาเยอะแยะ
ใช่ครับเพราะปกติอยู่นี่เป็นไม้ระยะยาวครับแต่คราวนี้มาเจอไม้ล้มลุกหรือไม้ที่มีระยะเวลาที่สั้นเนี่ยก็โอ้โหเอาการอยู่ครับ
แล้วก็คิดถึงอาจารย์สังคมเลย
โอ้ได้ครับคิดถึงมากครับว่าอยากมีที่ปรึกษาครับผม
ครับก็ยินดีนะฮะและตอนนี้กำลังเตรียมแปลงเนาะ
ครับ ใช่ครับกำลังเตรียมแปลงเพื่อที่จะทำให้ดินมีสภาพที่ดีที่สุด
ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็12ไร่เนาะ
ครับผม น่าจะเกือบเกือบ12ไร่
เกือบเกือบ12 ไร่เราจะแบ่งเป็น3ครั้งเนาะ
เกือบเกือบ 12ไร่ ใช่ครับ
ครั้งละ4ไร่ครั้งละ 20,000ต้นปลูกไล่กันไป
ครับ ครับ
สวยนะฮะ แล้วก็น้ำนี้ก็เป็นน้ำสระใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับเป็นน้ำบ่อใหญ่มากครับ
ล้อมรอบเลย ล้อมรอบไปจนถึงตรงโน้นเลย
ครับผมตรงนี้เหมือนเป็นเกาะกลางเลยครับ
เป็นเกาะกลางเลยนะครับ
ใช่ครับ
มะพร้าวน้ำหอมของเราปลูกไว้เยอะเนาะ
เยอะครับก็เกือบเกือบพันเป็นพันอยู่ครับเกือบเกือบ
เป็นพันต้นนะ
เกือบเกือบเกือบ <laughs> สัก700-800อะไรอย่างเงี้ยครับ
กับลำภูพาร์คที่นี่ก็กว้างขวางพอสมควร
ครับในเนื้อที่ประมาณ600-700ถึง600-700ประมาณนี้ครับผม
ประมาณ700ไร่เนาะ
ประมาณ700 ไร่
แล้วก็มีไม้ยืนต้นคือพวกไม้สักด้วย
ใช่ใช่ครับไม้สักครับแล้วจะมีพวกทุเรียนกล้วยแล้วก็มะพร้าวครับผม
ครับ ครับอ่ะเชิญชวนเขามาเที่ยวหนองบัวลำภูหรือว่าต่อไปนี้ลำภูพาร์คเราจะมีทุ่งดาวเรืองแล้วนะ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็ในสวนเนี่ยก็จะเริ่มพัฒนาเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ครับผมก็พยายามที่จะมีจุดที่น่าสนใจให้แบบ เขาเรียกว่าเหมือนคนมาถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยครับจะได้แบบมีจุดเช็คอินหรืออะไรเงี้ยครับผม <laughs> ก็พยายามที่จะพัฒนาให้มันเป็นอย่างนั้นให้ได้ครับผม
ครับ <laughs> ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับคุณไพฑูรย์เข้าสู่โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับอาจารย์สังคมสายทองก็จะเป็นพี่เลี้ยงท่านตลอดไปก็ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันหาก ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งแล้วนะครับ12ไร่ไม่น้อยเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ094 468 9895อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ